เดี๋ยวแม่ก็ขอกราบขอโทษแทนลูกสาวลูกแก้วด้วยนะคะ ที่ลูกแก้วอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง เพราะว่างานอันนี้เป็น product ชิ้นแรกของเราใช่ไหมคะเพิ่งทำการเปิดตัวค่ะโดย
พอแล้ว
พี่ตือเป็น organize งาน แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยเป็นคน ตอบไลน์ขวัญด้วยแพ็คของส่งไปรษณีย์คือเขาอาจจะเครียดทำงานหนักอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาโฟกัสเรื่องงานมาก
เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ป้าตือก็บอกตอนแรกว่า ก็พิชยะเขาจะมาร่วมแสดงความยินดี พอลูกแก้วเขาเห็นเขาก็ตื่นเต้น เอ๊ะทำไมตอนแรกบอกมาแสดงความยินดี แต่จากนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นแม่คงไม่ไปงานบวชหรอกลูกค่ะ งานขอเข้ามาใช่ไหมคะ งานบุญทุกคนต้องทำค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แม่ได้อธิบายให้ฟัง ขอบคุณแทนลูกด้วยนะคะ
คือจริงๆไม่มีอะไรอะค่ะแต่ว่าขวัญก็ต้องกราบขอโทษด้วยขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่าตกใจกันแล้วก็ขอโทษพี่กอบด้วยนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่สาวของขวัญเขาก็ด้วยความเขาตั้งใจอะค่ะทำงานเขาก็คงเหนื่อย ก็อาจจะทำอะไรที่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เครียดแล้วพี่ไม่ได้พี่แก้วเขาไม่ได้อยู่กับคนหน้ากล้องเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยพอคนเครียดแล้วก็อาจจะมีอะไรที่
ความตั้งใจเขาอยากให้มาโฟกัสที่สินค้ามากกว่า
ตกใจไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่
โฟกัสที่ตัวน้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัวของที่บ้านเราแต่เพียงผู้เดียว ขอบคุณทุกคนที่มางานน้องขวัญนะคะ ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ